เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง AT clover นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการในการขุดเพชรนะครับผมว่าเพชรเนี่ยขุดยังไงนะ วิธีการเบื้องต้นเลยนะครับผมค่า coin เนี่ยอ่ะผมจะมาสอนหามาสอนหาแล้วรู้ ผมจะมาสอน ทำสองอย่างนี้ก็คือการหาค่าเงิน G ค่าเงิน coin นะแล้วก็การขุดเพชรนะครับผมนะโอเคอย่างแรกเลยนะครับผมให้ทุกคนมีเอ่อในส่วนของ อืมในส่วนของไอ้ pickaxe ก่อนนะอีก pickaxe หายังไงให้คนมาตรงนี้ครับผมจะเจอกับ เอ็น พี ซี เอ่อฟรี pickaxe นะครับผมนะ อ่ะก่อนอื่นเกาะเกาะจะเป็นประมาณนี้นะจะมีเอ่อ จะ <coughs> เป็นประมาณนี้เลยเกาะ นะครับผมอยู่โลกหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าโลกสองมีหรือเปล่านะครับผมอ่ะพอเรามากดตรงนี้ปุ๊บนะครับผมอย่างแรกเลยพอเราได้ pickaxe ปุ๊บให้ทุกคนมาดูตรงนี้อ่ะนะครับผมว่าตรงนี้เป็นที่แรกเอ่อหน่วยเงิน coin นะครับผมก็คือ เอ่อ of rock นะครับผมออกล็อกได้หนึ่ง coin gold หรือว่าทองเนี่ยได้แค่สิบ coin นะครับแต่ว่า diamond ได้ห้าสิบ coin นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมีห้าสิบ diamond นะครับผม ห้าสิบ coin ดิเออห้าสิบ diamond เลยล่ะซึ่ง coin เนี่ย เออก็หาจากการเอาเออเอาพวกให้ให้ ให้อาจการตีเพชรพวกเนี้ยเออแล้วให้เราเอามาแลกตรงนี้นะครับผมนะโอเคผมจะลองตีดูหนึ่งครั้งนะครับผมนะอ่ะนี่ตอนตีก็จะแบบดูบ้าๆหน่อยนะนี่ตอนตีก็จะดูบ้าๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผม นะครับผมแล้วก็ได้ล็อกมาซึ่งผมตีไปแล้วนะครับผมประมาณสองรอบผมก็ได้ diamond diamond เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งหน้าตาของ diamond เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมอ่ะ อ่ะหน้า diamond ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้ซึ่งพวกแร่พวกนี้นะครับผมเราก็จะไม่สามารถเก็บใส่กระเป๋าได้นะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าทำไมนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองแลกให้ดูนะครับผมนะ ซึ่งให้เรากดตรงนี้นะเห็นไหมตอนนี้ผมมีห้าสิบสองนะครับผมซึ่งใครถามว่าหน่วยเงิน coin เนี่ยทำอะไรได้ให้ทุกคนกลับไปที่เกาะแรกนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาที่ที่เกาะแรกนะครับผมให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะอ่าและตอนนี้ก็เป็นเครื่องปั่นนะไม่รู้ว่าปั่นสล็อตหรือเปล่านะครับผมนะหยอกหยอกนะครับผมนะ ก็เป็นการปั่นเอ่อฮาคารินะไม่รู้ปั่นอะไรนะก็จะมีโอกาสบอกนะครับผมว่าเอ่อสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ระเบิดสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้เชอรี่สามอันสามสิบเปอร์เซ็นต์ได้อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้เงินนะครับผมอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะได้เลขเจ็ดนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะมันต้องการมันต้องการห้าสิบ coin ในการสุ่มนะครับผมโอเคผมก็มีห้าสิบสอง coin นะผมก็กดไปเลยนะครับผม อ่ามันก็เป็นการหมุนอย่างนี้เลยนะผมนะ อ่าสิ่งที่เราได้ก็คือ ก็คือ ก็คือ เออหมุนไปแล้วอะแล้วไงต่อ เอา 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 แล้วไงต่อ เอาไอ้เหี้ยกูโง่อีกแยะ ผมรู้แล้วคนดูก็คือ อย่างแรกเลยให้ให้ทุกคนอะคือต้องถ้าอยากได้อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมผมคนดู คนดูต้องมี ทุกคนคนคนดูต้องเปิดไอ้คือคนทุก <laughs> ทุกคนต้องหมุนไอ้ตรงเนี้ย ให้ได้สามอันอะเหมือนกันหมดนะ ถึงจะได้แบบสิ่งนั้นนะครับผมต้องหมุนแบบสามอันอะ ให้ได้สามอันนะครับผมประมาณนั้น อืม อธิบายไม่เข้าใจเออกูอธิบายไม่เข้าใจ เกมอันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนสุดครับบ๊ายบาย